โอ้ยทำบุญทำทานแล้วเป็นยังจึงเป็นแนวนี้มีแต่ขะแต่กรรมแต่เวรน,นั่นแสดงว่าเรามีบุญที่จะใช้หนี้บาปกรรมนั้นเขาขเ้ามาทวงเอาให้เขาไปเถอะให้เขาไปส่วนที่เรายังไม่ตายนั้นก็คือส่วนที่มันเหลือแล้วก็ทําคุณงามความดีกันต่อไปหลังจากนั้นอาตมาก,ก็อยากบวชมากๆไปเห็นวัดหนองปง่าพงไปเห็นส่วนโมก ป่าไม้ร่มรื่นแล้วก็มีน้ําไหลมาจากเขานางเอเขานางเอจะนอนอยู่ทางเบื้องทิศตะวันตกและจะมีคลองเล็เลกๆไหลมาไหลมาไม่ขาดจากเพื่อเขานางเอแล้วก็ลงสู่บ่อน้นําร้อนลงไปสุ่ทะเลสวนโมอกนั้นป่าไม้ใหญ่ร่มรื่นพระสององค์เจ้าอยู่ปฏิบัติธรรมมีหมู่วิหกนกกาสัตว์ป่าอาตมาเห็นแล้วนึก บอกว่าสาบานเฮาอ่อนซ่อนเด้เห็ดจังไรเนาะบานเฮาสิมีวัดยังเสียนะเนาะเอิดวัดในอุรมคติขึ้นมาอยากมีมาเห็นวัดหน้องปราพงป่าไม้ร่มรื่นกระรอกตะแต่พระสงฆ์องค์จ้าประพฤติปฏิบัติธรรมสงบสงเสงียมความศรัทธาในาศาสนามากขึ้นแล้วอยากจะมีวัดชนิดนี้ ต่อมาอาตมาก็ยังบวชไม่ได้เราไปอยู่ต่างประเทศเกงหปีในเวลาหกปีนี้เวลาได้ว่างวีเคชั่นอาตมาไม่กลับบ้านก็จะมาแช่อยู่อินเดียมาเที่ยวอยู่อินเดียเที่ยวไปจากเนื้อจดใต้ไปกาบไปไหว้ไปศึกษาที่พระพุทธเจ้าประสูต์ตัสรู้ปรินิพพานแล้วเกิดความสังเวชอันหนึ่งไปไหว้พุทธคยาที่ ตัสรูของพระพุทธเจ้าไปสถานที่ตา่างๆไปเห็นพระไม่มีใครกราบใครไหว้เดินไปตามทางชาวบ้านเ hey, นะพนาภูตาการีพูตาการีทำให้คิดว่าโอ oh ้ที่เกิดของพระพุทธเจ้าเททศาสนาพุทธไม่มีใครเคารพไม่มีใครนับถือแล้วมาคิดต่อไปว่าประเทศไทยเราต่อไปนี้ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ถ้าอย่างไงเสียนี่เราน่าจะรีบบวชกลัวว่าวันหนึ่งประเทศไทยเนี่ยคนจะนับถือศาสนาน้อยลงยิ่งได้ข่าวเวลาใดพระสงฆ์องค์เจ้าทำอะไรไม่ดีอาดมาอ่านพระไตรปิฎกมากตั้งแต่เป็นโยมรู้จักข้อวัดปฏิบัติของพระมากพอเห็นพระตามบ้าน ไม่มีพระในอุดมคติตามพระไตรปิดกก็มีใจไม่สบายเศร้าหมองว่าทําไมท่านไม่ทำอย่างนั้นทําไมท่านไม่ประพฤติอย่างนี้แล้วก็คิดไปไกลเอวัดต่อไปนี้ประชาชนอาจจะไม่เลื่อมใสเมื่อพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ประพฤติในธรรมวิในสแสวงหาเหมือนชาวบ้านต่อไปชาวบ้านจะไม่เลื่อมใสคนทําบุญคนตักบ,บาตรจะน้อยลงน้อยลงแล้วเวลานั้นจะเรามาบวช เราจะไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมไปเห็นพระเมืองจีนต้องทำไร่ทำนากินเองเมืองไทยนี่ดีแท้ๆคนเขารบคนกลาบคนไหว้ยกใส่กล้าวเท้าใส่หัวพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ขาดแขนน่าจะรีบปวดน่าจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำพาศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองชั่วอายุของเราอาตมาคิดอย่างนี้มานานคิดไปคิดมาบางวันคิดไปนอนนีน่ฝันฝันว่าตนเองนี่เป็นพระคุมผ่าบินบาทประทันมุานทาน่ทาเน่นั่งอยู่ในเครื่องบินฝันมาบวชอยู่บนเครื่องบินนี่นี่คือความอยากบวชหลังจากนั้นอาตมา มีวันหนึ่งฝันแปลกมากจะเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังก่อนที่จะมาบวชหนึ่งปี